พระศาสดาของเราเคยพูดเมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วว่าผู้ใดบริโภคกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะธรรม นะ ถ้าโยมลืมการเอาจิตตั้งอยู่กับกายก็ชื่อว่าลืมอมตะธรรมเหมือนกัน พระองค์บอกว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืม นะ ถ้าโยมลืมกายก็ลืมอมตะเหมือนกัน หลักของการภาวนาเนี่ย พระศาสดาให้ตั้งจิตไว้กับอารมณ์อันเดียวแล้วพยายาม ทิ้งอารมณ์อื่นๆที่เหลือ ให้มากที่สุดให้ไวที่สุด เพื่อลดการเกิดของจิต จิตสร้างการเกิดปั๊บเนี่ยดับเลยจิตสร้างการเกิดปั๊บดับเลย เพราะการเกิดเป็นเหตุนำไปสู่ชรามรณะแก่และตาย แก่และตายมีได้ด้วยเหตุอะไรมีได้เพราะการเกิด พระเจ้าจึง ถามอานนท์ว่าอานนท์ถ้าการเกิดเนี่ยไม่มีโดยประการทั้งปวง แก่และตายจะมีขึ้นมาได้หรือไม่ พระอานนท์ก็บอกว่าไม่ได้พระเจ้าบอกถูกต้อง เพราะฉะนั้นเมื่อจิตสร้างการเกิดอยู่ตลอดเวลา แก่และตายก็จะตามมาตลอดเวลานี่เป็นสังสารวัฏ นะ เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่เนี่ย จิตก็ไปสร้างอารมณ์ปั๊บเกิดอีกแล้วนะคิดอดีตบ้างเพลินไป เรารู้ตัวดึงกลับมาที่กาย อยู่สักพักหนึ่ง ไปอีกแล้วนะดับจากกายไปสร้างการเกิดใหม่ เพลินไปอีกไปคิดอนาคตนะมีสติดึงกลับมานะละความเพลินดึงกลับมาได้ อยู่กับกายสักพักหนึ่ง หลุดไปอีกแล้วนะ ไปเกาะกับเวทนาพอใจไม่พอใจบ้างเพลินไปอีก ละความเพลินกลับมาอยู่ที่กายอีก